สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราห่างหายกันมานานมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลย มาจัดซุ้มให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำการซ่อมแซมใบไม้นะคะที่จะไปใช้จัดงานนะคะซึ่งเวลาเราออกมามันจะทับแบนเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันคืนทรงก่อนนะคะก็คือต้องเอามาเสียบให้มันเขาเรียกคืนฟอร์มนะคะ แล้วก็วิธีการคืนอะไรนะคืนพวกดอกไม้ที่มันพับหรือทับกันนานๆอ่ะปอก็แจ๊ะแอะปอเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะคะว่าทำยังไงอ่ะดอกไม้ถึงจะกลับมาฟูแล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะแล้วตอนนี้ปอก็กำลังซ่อมใบไม้ตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือตั้งโครงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะคะว่า เราจะจัดออกมาเป็นทรงแบบไหนกัน วันนี้ตอนนี้เราก็จะเลือกโทนสีนะคะซึ่งโทนสีที่เราวันนี้เราจะเสียบก็คือ จะเป็นโทนสี แดง ขาวแดงเขียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียง layer กันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มีการอะไรนะเขาเรียกซ่อมแซมดอกไม้นะคะ ในส่วนของพวกที่ดอกที่มันหลุดอย่างเงี้ย เราก็ใช้กาวร้อน ติดตรงที่มันอะไรนะกาวละลายออกค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆกดลงไป แต่ว่าต้องระวังมือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันร้อนผ้ามันบาง แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะเราก็มาต่อก้านเพื่อให้ก้านมันยาวตามที่ความต้องการที่เราต้องการนะคะ เพราะว่า หนึ่งคือ พอเวลาเสียบดอกไม้เราจะมีสูงต่ำเนาะก้านมันมาเท่ากันอย่างเงี้ยเราก็ต้องต่อด้วยไม้นะคะ ซึ่งการต่อของเราก็อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ ก็คือเอาไม้มา ต่อกับก้านนะคะ แล้วก็พันด้วยเทปใส แบบนี้ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเสียบดอกไม้แล้วนะคะ เราก็มาจัด พุ่มข้างล่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้มัน balance กับข้างบนนั่นเองนะคะ เราก็จะเสียบ ดอกคัตเตอร์ กับ ดอกไม้นะคะ เพื่อแซมสี ก็โทนเราก็ยังเป็นโทนเดิมนะคะ ก็คือสี สีอะไรนะคะเนี่ยขาวแดง ขาวแดงเขียวนะคะ ก็ยังคงคงโทนสีเอาไว้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เสียบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ทั้งพุ่มล่างแล้วก็พุ่มบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะมาร้อยคริสตัลตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นริ้วลงมานั่นเองนะคะ แล้วเราก็ถึงขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ส่วนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ พวกไม้อัดหรือว่าการติดเทปหรือว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูภาพนิ่งนะคะว่าเวลาเสร็จออกมารูปแบบจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย